สวัสดีครับวันนี้เก็บบรรยากาศ กับการไปเฮ็ดงานของเราให้เบิ่งนะครับ นี่ครับเบิ่งหน้าเฒ่าแก่ครับ ความหน้าความตาดีเด้
ย่านเขาขา ให้จำตาเลย
คู่อริหลายว่าซั่น นี่ครับ ดาราประจำช่อง มื้อนี้บ่มีแรงสิย่างแล้วครับ
เปิดแห้งยางแล้ว
เบิดแรงสิฮอดสิย่าง
หางมันสิขึ้นเรือผ้าใบไหม
เราก็ยังอยู่กับบ่อโหดๆบ่อเดิมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ วันนี้เก็บงานกันแล้วครับเนี่ยเที่ยวสุดท้ายกันแล้ว เดี๋ยวเราจะย้ายกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูเที่ยวสุดท้ายกันเลย สิโหดซ้ำใดพี่น้องไปเบิ่งกัน เบิ้ลรอบตัดแล้วครับทางคุณ เสียลุง เบิ้ลรอบตัดนะเบิ้ลกันนะเสียลุง รอบตัดกันนะรอบตัดกันนะ เบิ้ลรอบตัดกันนะ พ่อมันเครื่องสิเด่นดอก
พอแล้วเสียดายเสียดาย
ยกล้อยกล้อ
เดี๋ยวแบบชุบออกมาได้ยังไง
ยกล้อ เอาให้มีเรื่องเล่าไปเลย สบายสบายครับ บอปานใดครับ สบายสบายเลย
บ้าแล้วนะ
สวัสดีครับเสียลุงครับ มื้อนี้ได้ยะเขียวครับ
สวัสดีครับผม
ได้ยะเขียวครับ
โอ้ยพ่อได้อยากได้กินซื่อๆนี่แหละครับพ่อได้ปัวได้ซ่อมรถไปยังสั่นละ
โอ้ย บอกมันแต่ลิตนเนาะ
แต่เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้มีปัญญาสิปัวมันอยู่เดียวเนี่ย
นั่น ว่าไปอีกละ
เฮ็ดจังไดมันบ่คือรถเสียเด้
โอ้ย
งานว่าบ่คือจังทีมงานนั่น ยังก็ฉลองไทยเนี่ย
โอ้ย
มันเถียงกันอยู่นั่นนะ อันนี้มาแบบนี้ล่ะแต่ว่าหมายถึงว่าเทียบอีนี้จังว่าเดี๋ยวไปได้
แม่นบ่ครับ คือหัวดีเด้นานน่ะ
เออ
คือบ่ให้ผู้สาวเบิ่งแหน่
โอ้ยจะเพิ่งให้เบิ่งหัว
มาท่าช่องข่อยมีผู้สาวไหม
หนาเลยๆเขาหนาขึ้นมาแดกแฟบนี่หรือว่า
<laughs>
ต่อเลยเด้อผ่านทีมงานฉลองไทยนั่นล่ะ
เสียลุงนะ
สาวกระได
รถลากเป็น 3M เนาะครับเครื่องรถไอเสียน
มันดี195ครับ
240บ่
195
โอ้195
ครับสามเห็ด สามเห็ดแท้ๆเลยล่ะ
มาเบิ่งฟังเดกาครับมื้อนี้ จอดอยู่เครื่องมือแล้วครับพี่น้อง ทีมงานต่อเจริญทรัพย์ เป็นยังไงครับ ได้ยินข่าวว่า เครื่องแห้งเกินสายพานเด่นออกเลย ผ่านแล้วบ่ครับ
นั่นน่ะเนาะ โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าอันนี้ปล่อยไก่เสือกับเสือตัวนี้งวดก้อนก็ได้
น้ำบ่อาบเสียผ้าบ่ซักคือเก่านั่นล่ะ
คนมันผู้ให้
ตัวนี้เป็นเครื่อง195บ่
บูความนะครับบู
โอ้โบพร้อมโบได้ครับ
บวกบ้า
โบลักสีดำ
ว่ามันสิบ่เมาซะบ่คันโบลักสีดำ
แทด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 
โอ้ยไปซื้อสายพันธุ์
เป็นยังล่ะครับสายพานมันหน่อยบ่
ให้ไปซื้อก็ซื้อมาบ่ถือดีอ่ะ
เอาไปเปลี่ยนแล้วบ่นี่
ใส่เส้นเดียวแล่นให้ได้ตัวรถโบเนาะ
โอ้ได้อยู่ดอกเพราะว่าใส่เส้นเดียวก็ได้ เพราะว่าบ่ให้ใบพัดมันทำงานซื่อ
ผมก็ยังไปจอดร้าน คุณก็เปลี่ยน ได้ละ ซาลุงซาลุงไปได้ละแต่ว่ามันได้ใส่ดินออกไปดีล่ะ
ใส่บ่ใส่ เท่สิ
ดีกว่าวิ่งกลับ รถเจ้าดีข้างเขาบ่ละที่ก่อมา
โอ้ยบ่ได้สนใจเด้อครับ รถเจ้าของเองเนาะ บ่แม่นรถบริษัทเนาะ
ได้ละมาได้นะ
การในหน้าบ่มีครับ ในหน้าบ่ไปโบกรถเนาะ
โอ้ย อย่างงัว
บ่ไปโบกรถเอาพี่น้องเบิ่งแหน่
ได้นาเครียดอย่างงัวเด้อครับเด้อ
โอ้พาไปลงดินสามเที่ยวเดียวคาในหน้ามันคืออ่าวมันคักเถอะคนนี้
หลานไผ
คืออ่าวมันคักเถอะ
หลานไผหลานไผโจ๊กโจ๊ก
หลานไผมันฮู้ติ ใส่ดินเป็นไดเลยพี่น้องเอ้ยยาวเหยียดเหยียดเหยียดคิงนิ่ง เต็มกล้องกันไปเลยสายแบก10 ล้อมาเอาดินน้ำครับ เด็กก้า270แจ๋วครับ ว่าจังได คือบ่เขาไปเอา ฮะ
ได้แล้วเอาไป
อันนี้ก่อน
วันนี้ช่วยเจ้าอยู่ไปหรอ
จังหวะเนี่ย มันในบ้านนี่บ่ เจ้าก็บ่ถอยเขาไปเอา
เดี๋ยวลงวันใส่นี่ ตัว
น้ำมันหัว
กลับบ่ได้
พอดีได้ให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ10 ล้อ270ไป270บ่ฟัง 270กล้าเข้าไปครับพี่น้องอย่ามันหล่นใส่หัว เด็กก้า270 FXZ พี่โก้ก็ยังขาดตักคือเอาครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ต้องขาลงก็โอ้ เพิ่นก็ใส่ดินเนี่ยแหละพี่น้อง มันที่มีไผมากาเลียนแถวนี้บ่เบิ่งเขาใส่ดินเนี่ยพุ่นน่ะ
อะไรรู้บอกแกละต้น
<laughs> เป็นหยังเสียเนี่ย โอ้น็อตเข้ากลางรุดออกเบิดล่ะ
เข้าข้างเฮียล่ะ
นั่นล่ะมันแห้งหลายกว่าแล้ว
บอกแล้วว่าจะได้ช็อตเด็ด
เหยียบค่อยๆเหยียบค่อยๆ
นี่แหละข้อเหยียบไฟอะนะครับพ่อเนี่ยเหยียบแห้งนี่ขาด
นี่แหละครับได้แก้เข้าไปในบ้านแล้วครับเก็บงานเก็บหน้างาน เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันนะครับมองลง
เราข้างในเพราะใครคนหนึ่ง อยากบอกให้เธอรู้
TikTok
แอบรักเธอ มาแสน